Chit Beer ร้านที่คอเบียร์ไม่ควรพลาด ไปกิน Chit Beer ก็เหมือนไปกินโอมากาเสะเพราะรายการแต่ละวันจะไม่เหมือนกันแล้วแต่เชฟจะรังสรรค์มาให้ ว่าแล้วก็รีบไปสั่งพี่เขาแต่ไม่รู้ว่าเบียร์ที่อยากกินชื่อเบียร์อะไร ได้แต่บอกพี่เขาไปว่าอยากกินเบียร์สีดำพี่เขาไม่รอช้ายื่นมาให้ชิมหนึ่งเป๊กซิมมึงแล้วก็ถืกใจหลายก็เลยสั่งพี่เขาไปเอาหนึ่งจอก ได้เบียร์สมใจอยากแล้วก็รีบไปหาที่นั่ง นี่คือยังหัววันแต่คนแน่นร้านกันแล้ว จวดเข้าไปหนึ่งคำแรกเบียร์แซบสมใจอยาก ซดเบียร์ทิพย์ไปแล้วหนึ่งติ๊กผู้ไม่สันทัดในการดื่มสุรา แต่ชอบอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ อยากจะกลับไปสั่งอีกสักจอกแต่กลัวนั่งเรือกลับไม่ไหว ถึงกลับต้องข่มใจเดินออกจากร้าน และนี่ก็คือพี่ชิดเจ้าของร้าน Chit Beer เวลาไปที่ไหนแล้วเจอเจ้าของตำนานก็จะรู้สึกชีวิต complete เป็นพิเศษ นึกขึ้นได้ลืมกินกับแกล้มนี่หว่า ไม่รอช้า กินทอดมันหน่อกะลาตามเข้าไป ก่อนกลับก็แวะเข้าวัดกันซะหน่อย และนี่ก็คือเจดีย์เอียงที่ไม่ได้สร้างมาให้เอียง ตอนแรกก็สร้างมาตั้งตรงนั่นแหละค่ะ แต่ว่าโดนน้ำซ้อจนตลิ่งพังก็เลยทำให้เจดีย์ทรุดกลายเป็นจุดแลนด์มาร์คจนถึงทุกวันนี้ ทริปหน้าจะพาไปไหนก็ยังไม่มั่นใจ แต่ถ้าไปแล้วจะมารีวิวใหม่เด้อจ้า